เนียดลั่นพี่น้องเอ้ย ย้อนมันเหียกบ่เซา เอ้า พะเนียดลั่นนี่มันถืกหรือมันบ่ถืกเนาะนี่เนาะ โอ้ย สมพอนกมันเหียกคือนกถืกพะเนียดนี่ โอ้ย เอา เป็นว่า เอาลงครับบ่ได้แต่ว่าพะเนียดลั่นข้างนึง ข้างทางนี้แหละครับพะเนียดลั่น โอ้ ว่าอยู่ว่านกคือเหียกเล็งแท้เหียกบ่หยุดจักเที่ยว่าซั่น มันเหียกคือนกถืกพะเนียดนี่ จากมันถืกบ่ถืกครับเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ใน เดี๋ยวผมไปเบิ่งในคลิป ในกล้องอีกทีนึงครับ ถ้าขนเห็นขนแตกซะอยู่ทางใต้พี่ ผมว่านกถืกเลย